สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube Dream service mdf กับเพจ Dream service mdf อ่ามี เอฟ ซี ถามเขามาว่าอยากเล่นรถใหม่เนี่ย เราต้องเบิ่งอีหยังเนี่ย อันดับแรกเลยเบิ่งเงินในกระเป๋าครับ ถ้าเงินหลาย จัดของใหม่ไปดีคือกันนะ อยู่นำเราได้ดนๆ อ่ะถ้าเราเงินเรา บ่หลายบัดทีนี้เราต้องเบิ่งเด้ว่า ถ้าเราสิดาวน์มาเนี่ยงานเราหลายบ่ ถ้างานเราหลาย ปีหนึ่งเนี่ยมันต้องมีขั้นต่ำนะครับร้อยไร่ขึ้นไปเด้ เออ คันร้อยไร่เนี่ยผมยังว่ามันหน่อยอยู่เด้สิมาส่งงวดเนี่ย มันต้อง สามร้อยอัพพู้นเด้มันจั่งสิส่งงวดไหว บ่แม่นว่า เก็บเงินส่งงวดก็สิส่งแต่ค่างวดเดะ มันจะมีค่า บำรุงรักษารถนำเดะ นะค่าเช็กระยะเนี่ย พวกอะไหล่นะ ในระหว่างที่รถมันอยู่ในประกันเนี่ย พวกค่าแรงค่านั่นมันจะฟรีอยู่นะ แต่ว่าค่าอะไหล่เราเนี่ยเราได้เสียเองเดะ เนาะ อะไรที่มันเขาบ่ได้รับประกันเนี่ยมัน ยกตัวอย่างเช่นพวกอะไหล่สิ้นเปลืองนะ พวกน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนฟรีให้ กี่รอบบุนี่รอบหรือสองรอบเนี่ยล่ะหลังจากนั้นเราซื้อเองเดะ เนาะ บัดทีนี้ค่าอยู่ค่ากินนำอีกเดะบัดนี้ ถ้าเจ้าสิมารับจ้าง น้อยน้อยจั่งซี้ มันบ่คุ้มเดะ เออหาเงินบ่ทันเดะส่งงวดนะ เพราะฉะนั้นต้องสามร้อยอัพขึ้นไปนะครับทั้งไถทั้งปั่นทั้งยกล่องทั้งอิหยังก็ว่ากันไป นะถ้าจะเล่นรถใหม่แล้วส่งแล้วดาวน์เอานะ ต้องคิดให้ดีนะครับ หลายคนไปบ่รอดนะ เราต้องหาเงินหลายๆทางนะครับถ้าเราหาเงินทางเดียวไปบ่รอดแน่นอน ค่าเงินส่งงวด ไหนจะค่าลูกเต้าเล่าเรียนอีก ค่าซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้ออีกเออ ต้องคิดให้ดีนะครับ บัดทีนี้เราต้องเบิ่งเดะ รถมันหลายบ่ในพื้นที่เจ้านะ ถ้ารถในพื้นที่เจ้าหลาย เจ้าอย่าดีกว่านะครับเพราะว่าออกมาแล้วงานมันน้อยเดะพี่น้อง เรา เราบอกว่าเออเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งไปไถให้เจ้าบ่ไปจักเทื่อเนี่ย เขาขี้คร้านอันนั้นท่าเขาเอาคันใหม่เลยเดะเขาบ่ได้รอเจ้าเดะ เนาะ ถ้ารถหลายก็คิดให้ดีนะครับ แฮ่งรถในพื้นที่หลายต้องคิดให้ดี ถ้ารถในพื้นที่น้อย เฮาก็จัดไปเลยนะ เออ บัดทีนี้ ถ้ารถในพื้นที่หลาย เฮาก็ต้องเบิ่งว่ารถเขาเนี่ยมันใหม่หรือมันเก่านะครับ ถ้ารถเขาใหม่ ฮ้อย อย่า อย่าพึ่งนะครับ ให้ตัดสินใจดีๆซะก่อนจั่งสิเอามา นะ ถ้ารถเขาหลายแล้วรถมันเก่ามันโซะมันโซเบิดแล้วออกมาเลยนะครับ นะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ซ่อมเมื่อย เดี๋ยวเขาก็หยุดเอง เดี๋ยวเขาก็เซารับจ้างเองนะครับ เดี๋ยวงานต่อไปมันก็เป็นของเราเองนะ เออ ต้องคิดดีๆเด้ กับอีกอย่างนะครับ ถ้าสิออกมานะ สวนเฮาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เฮาต้องเฮ็ดสวนหลายๆนะครับ มันจั่งสิได้มีเงินส่งงวดเด้ ถ้าสิมาท่าเอาแต่เงินรับจ้าง โอ้ ผมบอกไว้เลย ยากลำบาก แสนสาหัส แฮ่งบางพื้นที่ รถหลาย มีแทบทุกหลังคาเรือนจั่งซี้ มันแฮ่งแสนสาหัสเลยล่ะพี่น้อง ก็คิดดีๆนะครับก่อนสิออก ถ้าผู้ใดแบบเออเป็นราชการมีเงินเดือนประจำหรือว่าเฮ็ดงานประจำอยู่แต่อยากได้ใจมักจั่งซี้ จัดไปแบบนั้น มีเงินเดือนประจำอยู่ จัดไป แต่ถ้าผู้บ่มีเงินเดือนประจำรับจ้างทั่วไปจั่งซี้ สิไปออก เราก็ต้องเบิ่งต้นทุนเรานำ ถ้าผู้ใดมีสวนหลายน่ะ เออ แนะนำอยู่แบบนั้นนะ จั่งใดก็รอดนะครับ ถ้าผู้ใดมีสวนน้อยน้อยนั่นติ สวนบ่เกินห้าสิบไร่อะ โอ้ย เงินแสนน่ะ เอ้า ค่างวดเนี่ยเป็นแสนพู้นเดะ แต่ละปีนะ ไหนสิค่าใช้จ่ายค่าเซอร์วิสรถอีก บ่แม่นมีแต่ค่างวดเดะ ซื้อรถมาแล้วเนี่ย บ่แม่นจ่ายค่างวดไปแล้วก็แล้วเดะ มันมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนั้นอีกเดะ เออ เพราะฉะนั้นก็คิดดีดี ถ้าผู้ใดมีเงินเดือนประจำก็คือว่าล่ะจัดไปอย่าให้เสีย นำมันเข้าไป แนะนำ